Peter, the old schoolhouse is on fire! Let's go!
Wonder Twin powers, activate!
Form of a hawk! Come on, Peter!
Yeah, I'll be right behind you. Shape of Jayna's tampon.
ถ้าหากถามว่า Wonder Twin คือใคร The Wonder Twin เป็นคู่หูฝาแฝดจากดาวเคราะห์ที่เรียกตัวเองว่า Exor โดยทั้งคู่สามารถเปิดใช้พลังงานของตัวเองได้ โดยการสัมผัสกำปั้นของตัวเอง และพูดว่า Wonder Twin Power Activate หรือแปลประมาณว่าพลังงานของฝาแฝดมหัศจรรย์จงเปิดใช้งาน โดยผู้ชายมีนามว่าแซน มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงเป็นน้ำได้ ซึ่งรวมถึงทุกสถานะ เช่นน้ำแข็ง ส่วนผู้หญิงมีนามว่าเจน่า มีความสามารถในการแปลงร่างเป็นสัตว์อะไรก็ได้ นอกจากนี้ทั้งคู่ยังมีลิงที่เป็นสัตว์เลี้ยงด้วย เจ้านี่มีชื่อว่ากีกซึ่งคอยช่วยเหลือในการต่อสู้กับอาชญากรรม Wonder Twin ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์แอนิเมชันทางโทรทัศน์เรื่อง The All New Super Friend Hour ในวันที่ 10 กันยายน ปี 1977 โดยที่จริงแล้วโปรเจกต์นี้เคยเกือบถูกสร้างมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง จนประกาศแคสนักแสดงก็แล้ว แต่ก็ต้องพับโปรเจกต์ไป เนื่องด้วยการ reboot จักรวาลของ DCU และฉบับนี้จะไม่ใช้บทเก่าที่เคยมีมา
Excuse us. We're the Wonder Twins. We heard you were holding auditions today.
We are like such huge fans, you have no idea.
Great. Show us what you got.
Wonder Twin powers activate! Shape of Tiger!
Form of water!
That tiger is awesome! Good news, Jayna, you're hired.
Yes!
Zan, we've decided to go another way.
Wait, we need each other to activate our powers, so it's either all or nothing with us. That could be a problem.